อะไรครับแซวเล่นเฉย
อ่ะพี่ฟิล์มถามถึง ละครปีนี้
ๆครับ
ที่ปล่อย teaser มาแล้ว
ครับผม
ดูเดือดมาก
ชอบไหมครับ
หลายคนชอบโรแมนติกแบบ love scene ชอบตูดกันเออไม่ใช่หมายถึง
อะไรนะ
love scene ตรงหลายคนจับจ้องเป็นยังไงบ้าง
ขอดังๆเลย ในจอใช่ไหมครับ
เออ
ก็ทำงานเต็มที่ครับ ก็ส่วนภาพว่าจะมากมายขนาดไหนก็ผมให้ไปดูกันเอาเองแล้วกันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมแล้วผมหมดสิ้นสุดหน้าที่ของตัวเองผมว่าก็ แล้วแต่ ดุลพินิจของ ทางผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ชมแล้วก็คนตัดด้วย
อืมฟิล์มว่าเรื่องนี้มันสุดแค่ไหนสำหรับเรา
หมายถึง
เออความทุ่มเทแล้วในฉาก love scene
อ๋อทุ่มเท เราไม่เคลียร์อะคำถาม
อ่าฉาก love scene เนี่ยมันสุดแค่ไหน
อ๋อนี่ไงนี่คือเสียงในหัวใช่ไหมว่าอยากรู้ว่า
เคลียร์ยังเออ เออเออ เออมันสุดแค่ไหน
คือผมว่ารู้สึกเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยคือสำหรับผมคือมันสุดในทุกๆด้านเลยในเรื่องของทั้งในเรื่องของฉาก love scene ที่เราทุกคนเต็มที่แล้วก็ รู้แต่เป็นการเต็มที่ด้วยการคุยกันก่อนการถ่ายทำทั้งหมดทุกอย่างคือ มันเป็นการเต็มที่ที่ทุกคนเต็มใจที่จะเต็มที่กับทุกๆซีนไม่ใช่แค่
อืม
love scene แต่ในเรื่องส่วนของซีน romance scene ของดราม่าหรือซีนอื่นๆก็ตามผมรู้สึกว่าเราทุกคนตั้งใจทำงานเต็มที่และทำงานกันหนักมากจริงๆเพื่อผลงานเรื่องนี้เอาจริงๆนะ
อืมอืม
ผมรู้สึกว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆได้เห็นมุมมองใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักแสดงใหม่อย่างเทศไมลอนเองก็ดีรวมถึง การแสดงใหม่ๆไม่ว่าจะของผมหรือของ
เพิร์
เพิร์ธก็ตามเพิร์ธครับ
เพิร์ดอ่ะ เพิร์ดอ่ะ
ใช่ครับ
อาจจะ
นั่นแหละครับ
แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับเทศน้องใหม่ของช่อง
ก็ น้องน่ารักมากเลยนะครับน้องเป็นคน พลังล้นเหลือมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากแม้ว่าบางอย่างที่น้องยังรู้สึกว่าผมใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าบางอย่างที่น้องรู้สึกว่า น้องยังไม่เก่งพอน้องก็พยายามแบบเราได้เห็นถึงความพยายามที่แบบ มากทุ่มเทสุดๆของน้องจริงๆครับก็ยังไงก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วย
อืมแล้ว feedback ไปพอ teaser มันออกมาหลายคนวีดมาแบบว่าโอ้อยากดู
จะบอกว่าอันนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของซีรีส์ของเราแต่ว่าในซีรีส์ของเรายังมีอีกหลายๆแง่มุมที่ยังไม่ได้ปล่อยแล้วเดี๋ยวก็อาจจะได้ข่าวมาว่าจะปล่อยเร็วๆนี้เหมือนกัน
เอามีตัวสองอ่ะ
อ่ะได้ข่าวมาว่าใช่อย่างนั้นครับ
อืม อืมได้ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่
หมายถึงว่าซีรีส์เรื่องนี้อ่ะรอช่องวัน
ใช่
Official แล้วกันนะฮะอันนี้ตอบให้ไม่ได้นะ
แถลงข่าวที่เดือนนี้นี่
วันนี้เท่าไหร่นะครับ
28 25
นั่นแหละครับวันนั้นก็รู้พร้อมกันครับ
ทำไมอยู่กับคนตรงนี้ เอออ่ะไปเห็นไปอวยพรวันเกิด คุณเพื่อนเราด้วยเออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ดีนะครับดีนะครับผมว่าผมรู้สึกว่าน้องก็ โตขึ้นโตขึ้นมา
ตัวใหญ่
อะไรนะหัวใน
ตัวใหญ่ ก็โตขึ้นก็ตัวใหญ่ไงล่ะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นเก่งมากขึ้น
เออไม่ อ่ะต่อ ยังไงยังไงเราไปถึงไง
ผมรู้สึกว่าเราทำงานด้วยกันมานานเนาะแล้วเราก็ได้เห็น day one ของน้องแล้วก็จนมาถึงวันเนี้ยก็ดีใจนะดีใจที่แบบน้องเก่งขึ้นน้องมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตามประสบการณ์ต่างๆก็ผมว่าน้องน่าจะเก่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะมาก
อืมจำวันแรกที่เจอเขาได้ไหม
ก็จำได้ไงผมถึงได้บอกว่าน้องโตขึ้นมากจริง
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้างวันแรกอะ
เออวันแรกกับวันนี้เออ
ย้อนภาพจำ
อ่าแย่
ผมรู้สึกว่าเขาดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในวันแรกเขาจะดูมีความ ตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความตื่นเต้นกับทุกๆสิ่งเลยตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ก็ น้องเขาดู มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
มีการคิดการทำอะไรที่ผมรู้สึกว่าเขาใจเย็นลง
อืมเราดีใจไหมาที่น้องเขารับมือกับดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นได้ที่ผ่านมา
ใช่ ผมรู้สึกว่าน้องเขาเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ดราม่าอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าในเรื่องของงานที่มันยากขึ้นน้องเขาก็ปรับตัวแล้วก็ พัฒนาตัวเองแบบเก่งขึ้นเยอะมาก
เพราะเห็นหลายคนเห็นคลิปถือเค้กไปแล้วเขาแบบว้าวเขาตัวน้องเองก็
มันใจฟู
อ่า
<laughs> ตัวน้องเองก็แอบตกใจเออ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์เรื่องหน้าเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าไงครับ
เออเออน้องก็แอบตกใจว่าเอ๊ะพี่มาด้วย
ใช่ครับ ก็ไม่นั่นแหละก็รู้สึกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่า ในวันในนี้เขาเราใช่เรายุ่งครับ
มีอวยพรอะไรน้องเป็นพิเศษไหมพี่ฟิล์ม
ก็จริงๆผมพูดมาตลอดนะทุกปีผมก็อยากให้น้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้น้องโตเป็นผู้ใหญ่ หมายถึงว่าโตเป็นผู้ใหญ่ในแบบของตัวเองให้มีคนรักเยอะ
เออ อืม
ผมว่าที่เหลือน้องก็มีทุกอย่างแล้วแค่แบบเก่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย
อืม
ที่สุดแล้วตอนนี้
อีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นทำเป็นบ่อยๆเลยช่วงนี้พี่ฟิล์ม ร้องเพลงเนาะในต่อตออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราเปลี่ยน <laughs> รูปแบบการพูดคุยกับแฟนคลับ
ก็แล้วแต่อารมณ์ของคนไลฟ์ครับไม่หรอกแต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ออกงานเพราะว่าเราถ่ายละครเยอะช่วงไหนเราว่างเราก็แบบไม่ค่อยได้เจอหน้าแฟนๆเราก็อยากที่จะ ได้มีโอกาสที่เข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วก็ มอบความสุขให้กับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่า ร้องบ่อยๆก็เป็นการฝึกตัวเองไปด้วยเหมือนกันนะผมก็จะบอกทุกคนในเสมอว่าผมไม่ใช่นักร้องผมร้องเพลงเพี้ยนบ้าง
ฝึกไหม
หลงคีย์บ้างจำเนื้อบ้างไม่ได้บ้างก็จะบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ว่าเฮ้ยเราไม่อย่าคาดหวังอะไรขนาดนั้นผมแค่ร้องเพราะว่าอยากที่จะร้องให้ทุกคนฟังแค่นั้นเอง
อืมแสดงว่าเรื่องลิขสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นเนอะ
เขาก็จริงจังไง
เราไม่มีปัญหาใช่เพราะว่าเนื้อก็ผิดทำนองก็ผิดคีย์ก็ผิด
เรื่องลิขสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหา อืม
ใช่ปะ
ไม่แต่เขาจริงจังนะเขา
เออ
จับลิขสิทธิ์ไม่ได้หรอก
เออ
มีอุปกรณ์อะไรแบบจริงจังนะ
อุปกรณ์เราถอยมาใหม่เซตใหม่หรือมาเพื่อที่จะต้องแบบว่า
ก็มีได้ส่วนหนึ่งมาจากที่แฟนๆเขาอยากให้ด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่เรา
เออ
ซื้อเองเพราะว่า อยากอ่ะตัวนี้ขาดอันนี้ได้มาจะได้ประกอบกันได้ complete แล้วก็ complete
อ๋อ อ่า
ก็ถ้าถามแฟนๆก็จะเห็นว่าช่วงหนึ่งผมก็เขาเรียกว่า ต่อ ต่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กอง
แอมเหรอ แอมเหรอ
อุปกรณ์เครื่อง
เลโก้
<laughs> เรียกว่า
ไม่ใช่เลโก้
เครื่องเสียง
เออต่อ mix ต่อ mix ใช่ผมใช้เวลาอยู่ประมาณสอง
เออ
week ได้คือมีทุกอย่างแล้วแต่ไม่สามารถไลฟ์ได้สักทีเพราะว่า
ต่อไม่ได้
เสียงไม่เข้าไมค์
อ๋อ
ใช่
เออแล้วแฟนๆเขาเปย์เยอะไหมหมายว่าเปย์แบบว่าส่งของมา
ได้ของขวัญอะไรบ้างคะ
ผมว่าก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้วคือเรารู้สึกว่าเรามาร้องเพราะว่าเราอยากได้ความสุขระหว่างกันแบบผมได้ร้องให้เขาเขา happy ที่ได้ฟัง
เขาคอมเมนต์กลับมา
แล้วคอมเมนต์กลับมาเราได้ใช้เวลาร่วมกันเรา คือเวลาเราเห็นว่าช่วงไหนที่เราไม่มีเวลาเราทำงานหนักแล้วเขาคิดถึงเราอ่ะเราก็คิดถึงเขาเหมือนกันแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนเขายังไงอะเราก็เลยแบบ เออ ร้องเพลงให้กับเขาหรือมานั่งไลฟ์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใคร คือใครจะให้ไม่ให้ผมก็ร้องของผมอยู่ดีอ่ะ ผมก็ร้องอยู่ดีบางทีเปิดไลฟ์ใหม่ไม่มีคนดูผมร้องเพลงละ
ลองแล้ว
เอออะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าเรามาร้องเพราะการร้องเพลงก็ยังเป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างของผมแม้ว่า ผมจะไม่โดนค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าก็เพี้ยนบ้างผิดบ้าง
หลบเสียงเก่ง
เสียงหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นคนเล่นเสียงอ่ะเล่นเสียงได้เออ
เล่นเสียง ใช่เป็นคน
อุปกรณ์มันพร้อมแล้วแต่งเพลงเองเลยไหม
แต่งเลยเหรอ
เออโอ้โหแรงมาก
อันเนี้ย
ไอ้ก็จะบอกว่าแต่ง
เอาแต่งได้ก็แต่งได้
รอ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อน
พูดไปก่อนอ่ะพูดไปเรื่อยเนาะคนไทยเนาะพูดไปเรื่อย
เออ เออได้อ่ะแต่งได้ไหมแต่ง
โอ้
แต่
เพลงได้ไหม
spoil ศิลปินในทางที่ผิดอีก
ไม่ได้
แล้วถ้าแต่งได้ไหม
spoil ศิลปินในทางที่ผิดอีกแล้ว
เอาเบอร์เงาเงาว่างๆไง
นี่ก็เหงาแล้วนะร้องคนเดียวไม่มีคนดู
เออ
เออไม่มีคนดูไม่เหงาอีกเหงาไม่พอเหรอ
นี่เหงาแล้ว โอ้ ใจเหงาไปคนนี้แต่งเพลงเหงาอีก
เอาก็ไม่แน่
ฮะ
โอ้โห
ยังอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
เออ
ก็แสดงไม่มีโอกาสนั้นเห
ยัง
ฟิล์มไลฟ์นานสุดเท่าไหร่
รอ
3 ชั่วโมงมั้ง
โอ้โห
เออทำไมนะ
ไลฟ์จนเขาตัดอะนะ
ไม่1 ชั่วโมงเขาจะมาแบบเหมือนตรวจสอบ bot อีกหนึ่งทีใช่ไหมครับแล้วก็จะแบบไปเรื่อยๆจนแบบ2
อ่า
ชั่วโมงครึ่งแล้วเอาไปดีกว่าพอละ
อืม
หรือไม่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงเริ่มหมดก็จะลงละ
มี
เออ
มีคน request มาขอเพลงนี้อยากฟังเพลงนี้อย่างเงี้ย
มีครับมีครับก็ลองได้ลองให้บ้างเพราะว่า คน request เยอะมากไม่สามารถร้องให้หมดได้ สมมติแบบชั่วโมงหนึ่งเนาะเพลงหนึ่งมันสัก
5 นาที
4-5 นาที request 1 นาทีก็ request ประมาณ5เพลงอ่ะ
แล้วชั่วโมงร้องกี่เพลง
ก็ประมาณ10เพลง
แต่เราร้องเต็มทุกเพลงเลย
โอ้ร้องเยอะร้องเยอะกว่า fan meet ตัวเอง
อะไรแรงกว่า
10 เพลงดิร้องเยอะกว่า
ไม่แต่ว่าลืมเนื้อบ้างข้ามจบฮุกแรกผมเปลี่ยนแล้วผมเบื่อผมก็เปลี่ยน
อ๋อตามใจตัวเองเห
เออ
ตามใจคนร้องไง
รอ อ้าวแล้วคนดูไม่ดึงฐานคนดูไว้เลยเหรอ
ก็มีคนขอเยอะไงบางทีเราก็เปลี่ยนเพลงไปคนอื่นจะได้แบบ
คนอื่นหนีไง
อ๋อก็
เดี๋ยวคนอื่น
ขยายได้ขยาย
ขยาย เรียกว่าแบ่งปันให้เท่าๆกัน
ใจตัวเอง อ่ะฝากคนนี้อยากไปฟังเพลงร้องแบบไปต่อ
ฮะ
ขอเพลงก็ได้
ผมอยากรู้ข้างทำไมมีร้องข้ามคีย์
ล็อก
เข้าไปติดตามได้หมายถึงว่าเวลาผมไลฟ์ใน TikTok ก็เข้าไปดูกันได้นะครับก็
เออ
จะบอกว่า ลืมเนื้อบ้างอ่านคอมเมนต์ไม่ทันบ้าง
เออ
ผิดคีย์บ้างลงเสียงหลงบ้างเสียงแหบบ้างก็ใครรับได้ก็ฟังนะครับใครรับไม่ได้ก็รบกวนเชิญไลฟ์หน้านะครับไปคนอื่นได้ไม่ว่ากัน
เลื่อนเวลา แต่ไมค์ดังทุก
แล้ว แต่ไม่ดังทุกดอกทุกครั้งแน่นอน
เพราะเสียบแล้ว
เพราะเสียบแล้วใช่ครับ
อืม
อะไรเนี่ย
เสียบแอมไง
หรือว่าใครอยากเจอหน้าก็ปิดเสียงอย่างเดียวแล้วดู
ใช่ใช่ใช่ใครรู้สึกว่า
แรง
ใครรู้สึกว่าทนฟังเสียงไม่ได้ก็ปิดเสียงเอาแล้วก็ดูแค่หน้าพอนะครับ
บ้าหล่ออยู่หล่ออยู่แล้วต้องดูอยู่แล้ว
แรงเนาะเดี๋ยวนี้เขา
ก็บอกให้ปัดดีมันแรงกว่า
ระหว่าง ดูหน้ากับดูร่างทองอยากดูอันไหน
ดูล่าง
เออ
อะไรเนี่ย
เอาเป็นไงพี่ฟิล์มปีนี้เรามีมั้ยแล้วมันยังอยู่มั้ย
มันยังอยู่ไหม
ล่าง
เออร่างทอง
ล่างก็ยังอยู่แต่ว่า ผมใช้คำว่าผมเพิ่ม ความมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วกัน
ยังไงยังไงยังไงมันยังไงจากเมื่อก่อนมันลีนมันเป็นเห็นชัดตรงนี้มันต้องเพิ่มยังไง
เพิ่มก็คือก็มีความสุขมากขึ้นกับการกิน
อืม
เพราะว่า เอาจริงๆช่วงนั้นก็โดน complain เยอะเหมือนกัน คือหุ่นดี
แต่มันโทรม
แต่หน้าดูโทรม
อืม
เกินไปเขาก็อยากให้เพิ่มขึ้นมาหน่อย ผมก็เลย ยังรักการออกกำลังกายและยังออกกำลังกายอย่างเป็นประจำและยังดูแลอาหารตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าก็ลดเรื่องของ cardio ลง
อืม
แต่หน้าพี่ฟิล์มดูเด็กแบบเด็ก
หน้ามาดูเต็มขึ้นอ่ะ
เออมันดูแบบ
ใช่นั่นแหละก็ไม่อยากดูแก่มาก
อ่า ไม่อยากดูเหี่ยวไง
ซึ่งจริงๆก็
หมายถึงไงแบบนี้ไง
อ๋อโอเค ก็นั่นแหละก็คือ
มองเออ
มีหน้าดู มีน้ำมีนวลขึ้นมันดูเด็กลงก็เลยผมก็เลยเพิ่มน้ำหนักตัวเองขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ายังออกกำลังกายเหมือนเดิมแล้วก็ยังดูแลอาหารตัวเองเหมือนเดิม
อ่า
แต่ว่าแค่มีช่วงเวลาที่เรา happy กับการกินบ้างแต่เรายังคอยเรียกว่า สอดส่องดูแลน้ำหนักว่าไม่ให้เกินเท่านี้และยังคงดูรูปร่างตัวเองอยู่ตลอดว่าคือเท่านี้ไม่ได้ดูแย่
อืมอืม อืม
และหน้าเรายังดูดี
อืมเพราะก่อนหน้านี้คนจำว่าภาพทองของฟิล์มคือร่างทองมันกดดันไหมเวลาคนจะต้องแบบว่า ฟิล์มกับร่างทองจะต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ได้กดดันเพราะว่าจริงๆสามารถทำกลับไปได้ตลอดเวลาแต่ เราเห็นผลลัพธ์แล้วไงคือครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยไปถึงจุดนั้นแล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราดูโทรมเกินไปแม้ว่า
อ่า
หุ่นจะดีแต่ว่าถ้า
ไว้ควบคู่กัน
คือส่วนใหญ่คนดูหน้าก่อนดูหุ่น
ใบหน้า อ่า
ใช่ไหมดูละครถ่ายหน้าก่อน
ไม่พี่ตีบอก
ไม่ใช่พี่แต่ว่าพี่ตีเขาดูหุ่นก่อนไงเวลาเขาเลือกไอ้เนี่ยเลือกเด็กใช่ปะ
ดูก่อน
ดูหุ่นก่อนดูหน้าหน้าหล่อไม่หล่อไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่าเราขายหน้าเวลาถ่ายละครเราก็เลยแบบ
อืม อ่า อ่าถ่ายหน้า
ทำหน้าให้ดูดี
อืมแต่พื้นฐานหน้าเราดีอยู่แล้วใครก็ดูหน้าไง แล้วอย่างตอนนี้มันต้องเปลี่ยนวิธีการกินยังไงบ้างให้มันรู้สึกว่า ไม่เกินไม่หนักไปสำหรับเราไม่อึดอัดหรือไม่กดดัน
คือถ้าผมอยู่บ้านเนี้ยผมพยายามผมก็จะคุมปริมาณข้าวคุมปริมาณข้าวให้ไม่เกินในปริมาณที่ คำนวณมาหมดแล้วแต่ว่าวันไหนที่จะหลุดผมก็กินสบายปากก็ออกไปเที่ยวได้สามารถกินเค้กได้มาข้างนอกก็ไปกินข้าวกับเพื่อนได้ปกติกินขนมหวานตลอดเวลา
อืม
อะไรนะครับ
แต่ก็ยังภูมิใจใช่ไหมเวลาคนชมว่าเออหน้าเด็กเหมือนเดิมร่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ก็ดีใจนะแต่ว่า
เสียงเปลี่ยนเลย
อ่ะก็ดีใจไปสิ
ก็ดีใจไง
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกล้องกลางค่ะ